โอ้เกินไปเกินไป เกินไปเกินไป โอ้ยเกินไปเกินไป ทำตาไม่ทำตาขวางใส่เหรออะไรทำตาขวางใส่เหรอ กวนเหรอแม่กวนเหรอ นอนให้ป้านอนให้ป้าเกาพุงเหรอ เหรอคะนอนให้ป้าเกาพุงเหรอ โอ้ยโอ้ย ดูนี่ดูโอ้โห เป็นไงแม่แปรงขนให้วันนี้ลูกขนเป็นไงมั่งเช็คดิ
หาย
ขนหายไปเลยเบาสวอย
หายไปเลย
เบาเลยเบาตัวเลย
ขนติดนี้มียาว
<laughs> แม่เอาออกหมดเลยขนตาย เออ ไม่ต้องมองหรอกค่ะคุณนอนกับป๋าไป
อืม
เดี๋ยวได้เวลาลงไปฉี่แม่จะพาไปลงไปฉี่นะ เห็นปะรู้เรื่องนะเห็นไหมไปฉี่ก็จะเงยหน้าขึ้นมาแล้วพูดหูจะแบบกระดิกยังไม่ได้เวลารอก่อน ล็อกมันป๊า ล็อกมาเลย <laughs> ดูเหมือนเล่นกันเด็กเล่นแบบแมนๆเล่นกันค่ะ พาเพลิน พาเพลิน ไม่สนแล้วมันของขึ้นแล้วของขึ้นแล้ว เล่นกันไปนะ เอาเสร็จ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 แม่อยู่ในบังเกอร์นี่แหละไม่ออกไปไหนหรอกล็อกเลยค่ะล็อกล็อก โอ้ยดูดิดูดิแยกเขี้ยวอ่ะเคยเห็นพาเพลินโหดยังไหนพาเพลินโหดดิ
เฮ้ย
พาเพลินโหด พาเพลินโหดนะไม่ได้นะลูก
ไหม
ไม่ใช่สงบสติอารมณ์หยุดหยุด หยุดหยุดพอพอพอไม่ไม่ไม่มีอารมณ์แบบนี้ไม่เอาไม่เอาไม่สวย
ไม่เอาแล้ว
เออไม่สวยไม่สวย จะมา ไหนเอาหน้าสวยๆขึ้นมาดิ
สวยยัง
สวยยังเออไม่เอาแบบเมื่อกี้หน้าโหดไม่เอานะคะพอแล้วนะลูกพอแล้วนะ
สวยก่อนสวยก่อนอ่ะสวย
สวยยังไงสวยยังไง
สวยยังไงอ่ะสวยยังไง สวยงี้เหรอ
รัก รักเปล่ารักไหมโอ้โห
อือหือ
เอามา
อือหือ
รีบเลยนั่งดีๆ
รีบเลยรีบ
อ้าว ไปให้ปลาให้
โอ้โห
เอาไปเอาไปเลยเร็วๆเร็วๆแม่ถ่ายคลิปโอ้โหโอ้โหดีใจแบบยกยกยกใหญ่
ลูกลูก
อ่ะอ่ะให้ธรรมดาก็พอไม่ต้องเป็นพิธีไม่ต้องครบพิธี เออ
อย่าพุ่งมาอย่าพุ่งมา ดูขาเราให้แล้ว
เป็นพิธี เออ
นี้อย่าพุ่งมา
เออ อ่ะ ไป ให้แล้วนะคะ
เป็นพิธีก็หลายพิธีเลย
<laughs> เฝ้าไปหลายพิธีเลย